อืม
โอ้โฮ
อืมต่อต้น
อืม
<chuckles>
คือถ้าใครคิดจะดีดบ้าน หมายถึงวววิธีที่ไฮดรอลิกนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าวิธีที่ใช้เหล็กเสริมเครื่องสามขานั่นเป็นวิธีหนึ่งนะฮะคือดีดบ้านขึ้นเนี่ยถ้าเสริมอย่างเงี้ยจะมีค่าใช้จ่าย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อต้น ต่อต้นเสา ถ้าบ้านเหมียวมี ยี่สิบ เอา ยี่สิบคูณเจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ประมาณ สองสาม ล้านอ่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องคิดดูให้ดีก่อน
<chuckles> ก็เลย
คิดหนักเลย คิดหนักเลยนะ
นะประมาณสองล้านบางทีทุบทิ้งมันถูกกว่านะ
อืม
ทุบทิ้งถูกกว่า
ครับ ถูกกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าการดีดบ้านหมายความว่าไม่ต้องย้ายไปไหนบ้านอนุรักษ์อาคารอนุรักษ์หรือโบสถ์อย่างเงี้ยเขาใช้วิธี
นะคะ
ครับ
ดีดเพราะว่าโบสถ์ร้อยกว่าปีก็ไม่อยากทุบทิ้ง
ทุบทิ้งไม่ได้สร้าง
ใช่
อ่า
ใหม่ก็ไม่เหมือน
อ่า
บาง
นะคะ
ไม่ไม่
คนจริงบางคนเรียกดีด แต่ถ้าอาจารย์ธเนศเนี่ย อาจารย์ธเนศใช้คำว่ายก
ยกยกยกเออ
ยก
เออ คือ คือถ้าเกิดแต่ว่า แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้
ที่จริงเขาใช้คำว่ายก
จะเรียกกันก็คือดีดอย่างที่
ดีดบ้านดีดบ้าน
เอ่อ อยุธยาอ่างทอง
ค่ะ
ตอนนี้อย่างอยุธยาเนี่ยจะเป็นแก้มลิงแล้ว เพราะเนี่ยหลาย
อือฮึ
ค่ะ
คนก็จะเรียกช่างมาดีดบ้านกัน
เนี่ยครับ
เอ่อ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยอาจารย์ธเนศก็จะใช้คำว่ายกบ้าน
ยกบ้าน
ค่ะ
อืมนะครับ
อืม
ยกบ้าน แต่ว่าถามว่าจริงๆจะยกก็ดีก็คือทำให้สูงขึ้นเนี่ย
อืมทำไม่
ค่ะ
เพราะบ้านผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว
สูงขึ้น ทำไปแล้วไหมบ้านเนี้ย
อ่า
อื
บ้านผมเป็นกรณีศึกษาได้
ม
อากูอา
ทำไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กูไก่ในบ้านยกแล้วเลื่อนด้วยนะเลื่อนไปเลื่อนไปได้ยกขึ้นเลื่อนเลื่อนได้
อ่า ยกขึ้นยกขึ้นสูงหนึ่งเมตร แล้วก็ย้ายไปอยู่ข้างหลังอีก
อ๋อ
อืม
สี่เมตร
ขยับบ้านย้ายได้
อ่า
ขยับบ้าน
ด้วย
ขยับบ้านได้ด้วย
นะคะอ่ะ
แล้วก็แต่ก็น้ำท่วมรอบนี้ก็นะ
<chuckles>
อืม
เอ่อ น้องน้ำมัน
ห้องน้
ลองดู
นะ เอ่อ น้องน้ำมา เอ่อ รักเรามากเลย มาอยู่กับเราสักสามอาทิตย์เต็มๆเล
<chuckles>
ำเห็นไหม
ย นะครับ อืม
นะคะ
ครับ
อ่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่อยากจะฝากคำถามนะคะเผื่อว่าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ก็อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ
อืม ครับ
พอใจ Channel นะคะ .com นะคะเพิ่งจะเปิดเลยเว็บไซต์ของเราดูสดๆออนไลน์ก็ได้
อืม
ย้อนหลังฝากคำถาม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มีทีมงานของเราดูดูแลเว็บไซต์อยู่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยดูอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ก็พิมพ์นะคะคำถามที่คุณผู้ชมอยากรู้ฝากไว้ได้เลยทางเว็บไซต์พอใจ
อืม ครับ
channel dot com นะคะ
ครับ
และตอนนี้ก็มีคำถามค้างตอบนะคะ ถามอาจารย์เลยว่าตอนนี้ไม้ปลอมเนี่ยนะคะ มีผลเสียหรือเปล่าครับเขาถามมาว่าประมาณว่าไม้เชอร่าแต่ว่าน่าจะเป็นยี่ห้อ
อืม ครับ จริงๆต้องบอกว่า เอ่อ ระหว่างที่อาจารย์วาดรูปจริงๆไม่ใช่ไม้ปลอม เขาเรียกว่าไม้สังเคราะห์
ค่ะ ไม้สังเคราะห์อืม
อ่าไม้สังเคราะห์นะครับ ไม้สังเคราะห์ก็คือเป็นไม้ที่ผลิตขึ้นมาอาจจะด้วย
อืม
เอ่อ พวกไฟเบอร์ซีเมนต์
อืม
นะครับหรือว่าพวก
ค่ะ
เอ่อ เป็นวัสดุ เอ่อ วูดซีเมนต์
บูซีเมนต์
ค่ะ
นะครับ อ่า ที่ทำมาเป็นไม้สังเคราะห์ แล้วก็มีความคงทน แล้วก็มีความแข็งแรง
นะ
อ่ามีหลายยี่ห้อ
ค่ะ
ไม้อ่าไม้ไม้ปลอมมีมีในท้องตลาดคือมีสามแบบนะครับมาให้ดูในรูปนี้หนึ่งไฟเบอร์ซีเมนต์
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ wood cement แล้วก็ดับเบิลยู
ครับ
พี ซี คือ wood plastic composite อันนี้เอาขี้เลื่อยมาบดบดกัน แล้วก็ทำเป็นวงกบแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
wood
ครับ
ค่ะ
plastic composite นะฮะคือ ดับเบิลยู พี ซี มีท้องตลาดอยู่ในรูปของอะไร
อืม
รูปของวงกบ
ครับ
นะอันล่างเนี่ยมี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 มาเยอะแล้วนะปัจจุบันนี้ทำวงกบ
ครับ
เอาขี้เลื่อยมาบดบดแล้วก็ไปอัดเป็นวงกบ
อืม
ดับเบิลยูพี
ค่ะ
ซี Wood Cement ก็คือเช่น Viva Board Smile Board พวกนี้
อืม ครับ
Fiber Cement เช่น Smart Board อันนี้ใช่ Etherpan Board
อืม
อ่าคือเรียกว่าไม้ปลอมทั้งหมดแหละอันเนี้ย
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ นะคะ แล้วผลเสียค่ะมีไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่มีผลเสียนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่
ใช้ได้
อืม
อืม
ไม่ได้ความรู้สึกของของไม้
ครับ
คือหมายว่าลายเหมือนไม้แต่มันไม่ใช่ไม้
อืม
ค่ะ
ไม่ได้มีผลเสียเพียงแต่ว่าไม่ได้อารมณ์ไม้
อืม
ค่ะ
อ่าแต่ว่าได้บรรยากาศของไม้นะ
ครับ
อ่าคือ
อืมคือภาพภายนอก
อ่าใช่ครับ
จริงๆจริงๆพูดถึงอะแข็งแรงด้วยซ้ำนะ
แข็ง
แข็งแรง
เพราะว่ามันเป็นส่วนของอ่าส่วนผสมของพวกซีเมนต์
แรง ค่ะ
เอ่อเวลาที่เราไปใช้ในการสร้างบ้านเนี่ยหนึ่งมันไม่ต้องไม่กลัวฝน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ
อืม
ไม่กลัวฝนตอนนี้ฝนตกหนัก
ไม่กลัวฝนไม่กลัวแดดไม่กลัวน้ำอืมนะครับ
อืมนะคะ
อืม
ก็คือไม่มีผลเสียมีผลดีมากกว่าไม้จริงด้วยซ้ำ
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะอ่ะ
คือปลวกไม่กินไม่กลัวน้ำ
ครับ อืม
ทนแดดทนฝน
ครับ
อืมทนแดด
ค่ะ
อืม
แช่น้ำได้นะไฟเบอร์ซีเมนต์นี่แช่น้ำได้
อืม ครับ
นะทนแดดทนฝน
อืม นะคะ อันนี้มี เอส เอ็ม เอส เมื่อสักครู่อ่านไม่ทัน บอกว่า เอ่อ บอกว่าบ้าน บ้านผม อะไรเนี่ย ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ผมจะตรวจสอบอย่างไรครับ กลัวช่างหลอก
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเป็นว่า เดี๋ยวเราจะอ่าน เอส เอ็ม เอส ซ้ำ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ครับ
เราจะกลับมาให้อาจารย์ตอบคำถามให้
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
คุณผู้ชมที่มีคำถามนะคะ โทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดเอนไซม์เพื่อสุขภาพกันสักครู่ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสดนะคะ ช่างรู้คู่บ้านค่ะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังคงมีคำถามที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ของเราสดๆได้เลยค่ะ
อืม
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า นะคะ โทรเข้ามาได้เลย
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่าช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามรีบๆโทรเข้ามา หรือว่าจะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามปัญหาได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ หมายเลข เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีปัญหานะคะ ที่ยังคงมีค้างตอบค้างอยู่นะคะ เมื่อสักครู่ที่เห็น เอส เอ็ม เอส หน้าจอนะคะ เขาบอกประมาณว่าบ้านอยู่ริมน้ำ
ครับ
รู้สึกว่าบ้านเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
คือประมาณว่าโยกอะค่ะ
อืม
อือฮึ
ครับ
มีวิธีตรวจสอบอย่างไรบ้างนะคะ คือวงเล็บด้วย คือกลัวช่างจะหลอกอะไร
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ
ความความจริงถ้าบ้านยังยืดหยุ่นตัวถ้าอยู่ริมน้ำนะแล้วเป็นไม้เนี่ยนะท่านไม่ต้องตกใจหรอกบ้านจะกว่าจะส่งสัญญาณพวกนี้จะยืดหยุ่นตัวได้สูงไง
ครับ ครับ
ค่ะ
บ้าอ่าท่านไม่ต้องกังวลถ้ามันยังไม่พังไม่ร้าวไม่แตกอ่าผมเชื่อว่าบ้านจะต้องอ่อนไหวแต่ไปตามสภาพคลื่น
อืม อืม
อ่าเวลาเช่นมีเรือเยอะๆมาอะไรเงี้ยมันมีบ้างเพราะว่าไม้ต้องยืดหยุ่นตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
ก็อาจจะโยกตามแรงน้ำ
ถ้าไม่แตกไม่ร้าวใช่ครับไม่ไม่เป็นไรหรอกนะบ้านนี้
อืม
อืม
อย่างที่บอกนะถ้าแช่อยู่ในน้ำส่วนลึกเนี่ยไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
ครับ
อ่าต้องจะเห็นว่าบ้านริมน้ำอยู่อ่าทำด้วยไม้ทั้งนั้นแหละ
อืม
นะไม่เป็นไรอยู่ไป
ค่ะ
คือส่วนที่ส่วนที่จมในน้ำเนี่ย
ค่ะ
นี่ครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับนะสส่วนที่เป็นข้อต่อไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไรมันผุ
ค่ะ
อืม
มันใช้ระยะเวลานานมากครับอ่าเป็นร้อย
ครับ
อืม
ปีจะเห็นว่าบ้านแถวปากเกร็ดอ่ะ
โอ้โห
อยู่ริมแม่น้ำเป็นร้อยปีก็มีนะเขาก็
ครับ
ค่ะ
เสริมเขาก็เติมแต่งอืมไม่
อืม
ค่ะ
เป็นไร
เติมแต่ง
ทน
สบาย
สบายสบายครับนะฮะ
สบายใจหายห่วงได้
สบายใจได้เลย
สบาย
นะครับ
หาย
หายห่วง
อืมนะ
ห่วง นะคะ
ชัวร์ชัวร์เพราะว่าประสบการณ์ไปซ่อมบ้านริมน้ำเนี่ยนะไม่ค่อยเป็น
ครับ
ค่ะ
อะไรหรอกไปดามไอ้ส่วนที่เป็นข้อต่อระหว่างน้ำกับอากาศเท่านั้นเอง
ครับ อืม เพราะถ้าพังเมื่อไหร่นั่นคือบ้านท่าน
อืม
<laughs> ไม่
<laughs> ล้อเล
อ่าไม่ใช่ไม่
่น อ่
<laughs> ไหน
ไม่
า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะอย่างบ้านเหมียวอ่ะดูดู
ครับ
ค่ะ
แล้วกันเหมียวอยู่มากี่ปีแล้วจะเห็นว่ามันมันยังเป็นแตกๆร้าวๆรั่วๆไปงั้น
อืม ครับ
ค่ะ
แหละแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับนะฮะ
ก็ซ่อมไปเรื่อย
นะครับบ้านริมน้ำเนี่ยก็เหมือนเราว่าสะพานเนี่ยเราไปยืนถ้าเรารถติดกันจะเห็นว่ามันสั่นอยู่ตลอดเวลา
ๆค่ะ
อืม
เป็นเพราะความยืดหยุ่นตัวแต่ถ้ามันไม่สั่นนะมันอันตราย
อืม
นั่นคือมันตายแล้วสลิงตายแล้วนะฮะ
อืม
อืม
นั่นมันบ้านถ้าเรายังสั่นนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรครับ
<laughs> ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่
ปลอดภัย นะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
นะคะ
นะครับ ความปลอดภัยยังสูง
อ่า
ค่ะแล้วมีอีกหนึ่งคำถามค้างตอบนะคะเขาบอกว่าที่ช่างชอบพูดถึงเสาเอ็นและคานทับหลังสองอย่างนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ อืม ครับ
แตกต่างกันอย่างไร ไม่ทราบหน้าตาจริงๆครับ
อืม
นะคะ
อืมก็คือเป็นเป็นเวลาเราก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยฮะมัน
เสาเอ็น
ครับ
จะมันต้องมีเสาเอ็นทับหลังนะฮะก็คือ
อืม
ค่ะ
คือต้องต้องควรมีอย่างยิ่งนะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
บังคับไม่ให้ผนังกระพือ
ครับ
นั้นเสาเอ็นและเอ็นทับหลังจะมีส่วนทำให้มันผนังกระพือแล้วก็เป็นการรองรับไอ้พวกวงกบประตูหน้าต่างรองรับไปนะฮะ
อืม
จะทำให้อ่าทุกอย่างเนี่ยมั่นคงแข็งแรงครับ
อ๋อค่ะ
เสาเอ็นและเอ็นทับหลังนะ
ค่ะแล้วก็คือเรียกต่างกัน
อืม
แต่คือมันไม่ได้แตกต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้แตกต่างกันครับนะบางทีไปอยู่ทางทางประตูหน้าต่างก็เรียกเสาเอ็นพอไปอยู่ทับหลังวงกบประตูก็เรียกว่าเอ็นทับหลังอะไรเงี้ย
ค่ะ <laughs> อ๋อ แค่เรียกต่างกัน
ถ้าถ้าถ้ามันอยู่หลังหลังก็เรียกทับหลัง
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ล่างก็เรียกเสาเอ็นถ้ามันอยู่ข้างอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะผม
เขาอาจจะแบบว่ามีช่างเคยพูดถึง
นี่
แต่เขาไม่เคยเห็นหน้าตา
มีรูปให้ดูอาจารย์อ่
ของเสาเอ็นมาก่อน
อืม
า อ่าจริงๆอันนี้เป็นประมาณเอ็นทับหลังได้ไหม
อืม อืม
พอเป็นลักษณะได้ไหมอาจารย์
นี่ครับนี่ไง
มีรูปให้ดู
อ่า นี่นี่นี่
นี่ครับ
ด้วย
รูปอาจารย์ดูรูปอาจารย์อ่าดูรูปนี้ดูรูปนี้
ดูรูปเลยดูรูปผมเลยนึกไม่ออกคือที่อยู่
ครับ
สันวงกบก็เรียกว่าเอ็นทับหลังแต่อยู่ข้างๆว่าเสาเอ็น
ครับ อืม
นะข้างๆประตูนี่แหละครับนี่คือรูปแบบของเสาเอ็นกับการก่ออิฐมอญนะฮะ
ครับ
นะนี่คือบ้านหลังนี้จะมีทั้งเสาเอ็นและเอ็นทับหลังถ้ามันอยู่อ่าเนี่ยที่เห็นเป็นปูนๆนะนะเอ็นทับหลังเพราะมันอยู่มันทับหลัง
ค่ะ
อืม
ถ้ามันอยู่ข้างๆก็เรียกว่าเสาเอ็นนะ
อ๋อ ตรงขอบปูนที่เห็น
ใช่ครับ อ่าเนี่ยเนี่ย
ระหว่างตรงข้อต่ออิฐมอญเนี่ยเหรอคะอาจารย์
อ่าเนี่ยครับนะนะครับนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคืออันนี้เป็นทำอะไรทำหน้าที่ไม่ให้ผนังกระพือไง
อืม
นะฉะนั้นต้องเสาเอ็นต้องอย่างที่บอกนะมันต้องเทด้วยคอนกรีตนะนะต้องเทด้วยคอนกรีตนั่นหมายความว่าคอนกรีตก็มีปูนมีทรายมีหินมีเหล็กนะไม่ใช่ว่ามีปูนมาทรายแล้วก็ผสมกันแหว่งๆอะไรเงี้ย
ครับ แต่บ้านหลังนี้ก่ออิฐสวยงามนะอาจารย์เนี่ย
อ่าเป็นมาตรการไงคือคือต้องให้หมายถึงว่าก่ออิฐสวยงาม
นะ เออ ครับ
คือ แล้วก็ต้องกวาดทรายให้เรียบร้อย
ครับ
อ่ามาตรการอย่างเงี้ยนะครับเป็นงานก่อสร้างก็คือว่า
อืม
Green Construction
อืม
เขียวนะเจ้าของบ้านมาก็สบายใจไง
ครับ
อ่าฉะนั้นการก่อสร้างบ้านต้องคำนึงถึงพวกนี้นะฮะอ่า Green Construction เจ้าของบ้านเนี่ยมาก็เดินยิ้มแฉ่ง
อืม
คุยกับโฟร์แมนได้นะฮะ
<laughs>
อืม
ค่ะอ่ะ ตอนนี้ค่ะมีสายสดเข้ามาแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพงษ์นะคะ จากจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ คุณพงษ์เอ่อปิดเสียงทีวีนะคะฟังเสียงจากโทรศัพท์นะคะ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับคุณพงษ์ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
เอออาจารย์ครับผมจะถามเรื่องบ้านนะครับ
ครับ
บ้านมันไอเสาคนละอย่างกันใช่ไหมเสาเป็นเสาปูนหล่อ
ครับ
แล้วผมก็มาเทผนังเทคานเทอะไรนะ
ครับ
มันจะร้าวระหว่างผนัง
ครับ
ที่ต่อกับปูนอ่ะ
ครับ เป็นเสาเสาสำเร็จรูปมาใช่ไหมครับ เป็นปูนหล่อ
ครับเสาสำเร็จรูปครับ
ครับ ซึ่งผิวของปูนหล่อหรือว่าเสาสำเร็จรูปเนี่ยผิวมันจะมันกว่า
ครับมันจะมันกว่าแล้วมันไม่ไม่แล้วเราจะเอาอะไรอุดครับ
อ่าเพราะ อ่า ครับ ตอน
มันจะร้าวตรงเป็นช่องเลยอ่ะมองเห็นเลยครับขนาด
ตอนนี้ ตอนนี้ร้าว
ผมยิงเหล็กยิงอะไรใส่หมดอะ
รอยรอยรอยร้าวของของผนังที่ไปชนกับอ่าเสาสำเร็จรูปหรือว่าเสาปูนหล่อเนี่ยความกว้างสักเท่าไหร่ได้ครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่ถึงเซนครับพอมองเห็นอะพอส่อง
ครับ
พอส่องทะลุอะประมาณ
เป็นมิลหรือเปล่า
ครึ่งเซนอะฮะ
เป็นเป็นมิลเป็นมิลหรือเป็นเซน
นี่ค่ะอาจารย์
ประมาณครึ่งเซนอะเนี่ย
อ๋อครึ่งเซนครึ่งเซนก็ครึ่งเซนก็ถือว่ากว้างนะครับ
ครับ
ครึ่งเซน
ครึ่งเซนนี่เดี๋ยวนะครับอ่าครึ่งเซนก็ถือว่ากว้างพอสมควรอยู่นะครับอ่าอาจารย์
ครับ
อือฮึ
เสาหล่อครึ่งเซนตอนนี้ร้าวทั้งนอกทั้งในเลยหรือเปล่าครับ
ครับครับมองทะลุเลยครับ
มองทะลุใช่ไหมครับ มองทะลุจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเห็นเป็นเป็นรอยร้าวที่ที่มองทะลุไปเป็นเส้นตรงลงไปเลยใช่ไหมครับ
เส้นตรงเลยครับเส้นตรงเลยตามตามตาม ตามเสาเลยครับ
แล้วตอนที่ก่อผนังเนี่ยใช้เหล็กเสียบจากเสาหล่อกับผนังที่ก่อหรือเปล่าครับ
ต่อครับต่อ
มีเหล็กเสียบ
ยังมองเห็นเหล็กเลยครับมองเห็นเหล็ก
อ๋อมองเห็นเหล็กใช่ไหมครับ
ครับมองเห็นเหล็กเลย
อ่ะอันนี้ถ้าบอกวิธีซ่อม ผมบอกวิธีซ่อมก่อนกันแล้วกันนะอาจารย์วิธีซ่อมถ้าเกิดรอยกว้างประมาณครึ่งเซนเนี่ยใช้วัสดุประเภทโพลียูรีเทน
อืมอืม อืม
นะครับถ้าแค่ครึ่งเซนเนี่ยโพลียูรีเทนนะครับอย่างเช่นซิกาเฟล็กคอนสตรักชั่นหรือถ้าเป็นจระเข้ก็จะเป็นโพลียูรีเทนของจระเข้นะครับที่เป็นหลอด
โพลี
โพลียูรีเทนนะครับไม่ใช่ซิลิโคนนะ
ครับ ครับครับโพลียูรีเทน
อ่าต้องเป็นโพลียูรีเทนทีนี้วิธีการที่จะไปยิงตรงรอยต่อตรงนั้นเนี่ยก่อนยิงเนี่ยให้ใช้โฟมเนี่ยอุดเข้าไปก่อนตามร่องร่องที่กว้างหนึ่งครึ่งเซนตรงนี้เราใช้โฟมอุดไปให้ลึกสักประมาณครึ่งเซนเช่นกันนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วใช้โพลียูรีเทนเนี่ยยิงไปตามร่องทีนี้ก่อนยิงเนื่องจากว่าตรงผิวปูนเนี่ยมันมีทั้งมันและมีทั้งเม็ดทรายให้ใช้สีรองพื้นปูนเก่าเนี่ยนะครับทาไปก่อนหนึ่งเที่ยว
ครับ
อ่าหลังจากทำความสะอาดนะครับใช้สีรองพื้นปูนเก่าทาไปก่อน
แล้วตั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 วผนังตัวนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้ทาสีนะครับกำลัง
ครับ
ก่อสร้างอยู่ครับ
ครับ